วิถีขึ้นปีใหม่ สงกรานต์ไทยสุขสันต์กันทั่วหน้า จงสดชื่นรื่นสุขทุกเวลา มีปัญหามากมายมลายไป
มีสินทรัพย์นับล้านขั้นเศรษฐี มั่งมีโภคทรัพย์อสงไขย ปรารถนาจะได้ในสิ่งใด ขอให้สมหวังดังเจตนา
ฮื้อราบรื่นรุ่งโรจน์ในการงาน บริวารมากมายไว้ปรึกษา คอยอ้อมล้อมปัดเป่าภัยบ่มีทา อารักขาพูนเพิ่มเสริมบารมี
ให้ครอบครัวมั่นคงดำรงสุข นิรักทุกข์สุขเกษมมีศักดิ์ศรีมีความรักพูนเพิ่มเสริมไมตรี ให้ชีวิตมีสุขสรานใจ ที่เจ็บไข้ให้หายมาหลายสิ้น ทั่วทั้งกายยิ้มสุขภาพจงสดใส จงมองโลกแง่ดีมีกำไร ชีวิตใสสะอาดปราดมนทิน
ให้มั่นคงรักชาติศาสน์กษัตริย์ ปฏิบัติธรรมประเสริฐเลิศถวิล ประพฤติตนเป็นคนดีของแผ่นดิน เป็นอาจิณทั่วไทยใจสราญ
สวัสดีปีใหม่ไทยบรรจบ วาระครบรอบปีสี่สมัย ขออำนาจคุณพระรัตนตรัยอำนวยชัยบันดาลประทานพร ให้มั่งมีสมบัติพัสถาน สำเร็จงานรุ่งเรืองประภัสสร พูนและเพิ่มเกินค่าฐานันดร เกียรติกำจรยืนนานกาลเวลา
ปราศจากเภทภัยสิ้นไร้โรค ประสบโชคคืนสุขสุขคืนวันสุขหรรษา มีแต่คนฮักใคร่และเมตตา เป็นที่ฮักปรารถนาของผู้คน
ขอพรพระสัมฤทธิ์เพื่อมิตรสหาย ทั้งหญิงชายพรประเสริฐบังเกิดผล เถลิงสุขสงกรานต์ผ่านมาดลทุกชนชั้นคนไทยมีสุขเอย
สวัสดีปีใหม่